เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังรายการ Design You Don't See น่าจะเคยทาน ซูชินะครับไม่ว่าจะเป็นซูชิตลาดนัดหรือจะเป็นซูชิ ตามร้านหรูๆหรือจะเป็น ซูชิที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นซูชิเหมือนกันนะ ซูชิมีหลากหลายรูปแบบเนี่ยแต่ว่าในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือเราจะพูดถึงมากิซูชินะฮะหรือว่าเป็นซูชิแบบโรลที่มี สาหร่าย ล้อมรอบอยู่นะ กับคำถามที่วันนี้อยากจะตั้งขึ้นมาครับ เป็นคำถามที่ผมสงสัย มานานด้วยเหมือนกันนะครับก็คือ ใครเป็นคนคิด California Roll ครับ อาจจะฟังแล้วรู้สึกแปลกๆว่าเอ๊ะทำไมผมต้องสงสัย ว่าใครเป็นคนคิด California Roll นะทั้งที่มันก็มีโรลอยู่เยอะแยะมากมายนะเวลาเราไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมมันก็จะมีซูชิหลากหลายรูปแบบนะซูชิที่เราคุ้นตามากที่สุดเป็นซูชิแบบถ้ามาตรฐานนั่นคือเป็นข้าวนะฮะแล้วก็มีปลาแปะอยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็ทานเข้าปากนะแต่ว่าซูชิแบบ ที่เราคุ้นตาเหมือนกันก็คือแบบโรลนั่นเองนะฮะหรือที่เขาเรียกว่าเป็นมากิซูชินะฮะลักษณะของมันก็คือเป็นซูชิที่เป็นรูปก้อน ทรงกระบอกนะว่างั้นนะฮะแล้วก็ล้อมด้วยสาหร่ายนั่นเองนะฮะ ทีนี้เจ้าโรแบบนี้นะฮะมันก็มีโร หลากหลายชื่อนะเวลาคุณไปทานตามร้านอาหารมันจะเป็นแบบว่า ทูน่าโร spicy tuna roll อะไรอย่างงี้นะฮะก็เยอะแยะมากมายหลายอย่างเลยนะ แต่ว่าที่ผมสงสัยนะฮะก็คือ California Roll ที่แรกที่สงสัยเนี่ยก็เพราะว่าเหมือนผมจะไปดูหนังภาพยนตร์มาเรื่องหนึ่งนะนานมาแล้วนะ แล้วเขาก็ในหนังเรื่องนั้นอ่ะมันก็ตั้งคำถามครับว่า ทั้งที่ซูชิเนี่ยเป็นอาหารญี่ปุ่นนะ แต่ทำไมมันถึงมีชื่อเรียกว่า California Roll และคำว่า California Roll เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเกิดเราจะบอกว่ามันเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมา ทำขึ้นมาแบบ พิเศษเป็นเวอร์ชั่นสำหรับคนแคลิฟอร์เนียเท่านั้น มันก็ควรจะอยู่เฉพาะในแคลิฟอร์เนียหรือมันก็ควรจะอยู่อย่างน้อยๆก็แค่ในสหรัฐอเมริกามันไม่ควรจะแพร่หลายทั่วโลกถึงขนาดในประเทศไทยเราก็มีสั่ง California Roll คือมันเป็น roll ที่แบบ เราฟังชื่อแล้วมันรู้สึกว่า มันไม่มีความเป็นญี่ปุ่นซะเลยนะฮะแต่มันก็ยังแบบแพร่หลายไปทั่วโลกนะแล้วทำไม คนถึงคิดขึ้นมาแล้วทำไมเขาคิดยังไงแล้วมันมีกรรมวิธีแล้วขั้นตอนเป็นยังไงวันนี้จะมาเล่าให้ฟัง เจ้า California Roll เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจำไม่ได้ผมจะอธิบายหน้าตามันให้ฟังนะครับปกติแล้วเนี่ยเจ้าโรลที่เป็นทรงกระบอกแบบนี้นะฮะ มันมักจะมีสาหร่าย หุ้มมันอยู่ถูกไหมครับแต่ว่า California Roll เนี่ยนะครับจะไม่มีสาหร่ายหุ้มอยู่นะฮะด้านนอกของมันนะผิวด้านนอกสุดของมันก็คือจะเป็นข้าวเลยนะครับจะเป็นข้าวเลยนะครับแล้วก็ สาหร่ายเนี่ยนะครับจะอยู่ด้านในฮะ คือถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือมันประมาณเหมือนแบบ เป็นโรลทั่วไปแต่เป็นแบบหนังกลับอ่ะคือเอาข้าวมาอยู่ข้างนอกแล้วสาหร่ายอยู่ข้างในนะฮะแล้วด้านในเนี่ยนะฮะก็มักจะประกอบไปด้วยหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าสองส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยใน California Roll ก็คือ ปูอัดนะฮะแล้วก็อะโวคาโดนะครับ ส่วนคนอื่นอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปก็แล้วแต่เลยนะบางทีก็อาจจะมี แตงกวามีอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับแต่ว่า California Roll เนี่ยหลักๆก็จะมีอะโวคาโดกับ ปูอัดนะฮะ ทีนี้ต้นกำเนิดเนี่ยผมก็ไปค้นคว้ามานะครับปรากฏว่าเขาค้นพบว่าไม่สามารถที่จะ identify ได้ว่าใครเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงนะฮะเขาก็บอกว่ามีคนที่บอกว่าเป็นต้นกำเนิดเนี่ยก็อยู่ที่แคลิฟอร์เนียหลายคนนะฮะเหนือนั้นมีคนที่ชื่อว่าเคนซัวนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อคินโจนะครับอยู่ใกล้ๆฮอลลีวูดนะฮะในแคลิฟอร์เนียนี่เองนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งก็ชื่ออิชิโร่ มาชิตะนะครับอยู่ตรงลิตเติ้ลโตเกียวนะครับก็อยู่ลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียเหมือนกันนะฮะ อย่างไรก็ตามก็มีคนที่อยู่ที่โตรอนโตนะฮะแคลิฟอร์เนียไม่ใช่แคลิฟอร์เนียแคนาดาเลยนะฮะก็เคลมกันว่าจริงๆแล้วเขานี่แหละเป็นคนคิดคนแรกนะ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเป็นคนคิดคนแรกนะแต่คำว่าคนแรกเนี่ยมันนานขนาดไหนนะ ย้อนกลับไปถึงทุกคนอยู่ไทม์ไลน์เดียวกันเลยคือประมาณปี 1970 1970 1975 แถวๆนั้นนะฮะคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำเนิดแคลิฟอร์เนียโรลนะ นี่คำถามก็คือว่าแล้ว ทำไมมันถึงหน้าตาแบบนั้น เขาบอกว่าตอนที่ญี่ปุ่นเข้ามานะครับทำร้านอาหารในอเมริกาแรกๆเลยนะครับก็มีการทำซูชิโรลแบบนี้นะครับเป็นมากิแบบนี้นะฮะ แล้วก็ หุ้มด้วยสาหร่ายนะครับแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆๆเป็นคำๆไปใช่ไหมฮะ ปรากฏว่าคนอเมริกันนะครับพอมากินเนี่ย สั่งเสร็จปุ๊บ ก็จะไม่ชอบสาหร่ายที่หุ้มอยู่ ก็เลยทำการดึงเอาสาหร่ายที่หุ้มอยู่เนี่ยออกแล้วก็ทิ้งไปนะฮะ คนญี่ปุ่นนะฮะเชฟคนญี่ปุ่นเห็นดังนั้นก็เลยคิดว่าเอ้า ทำไมไม่กินนะ คนฝรั่งบางคนนะคนอเมริกันบางคนก็บอกว่า เขาไม่ชอบกลิ่นของมันนะไม่ชอบกลิ่นของสาหร่ายเพราะว่าสาหร่ายมันมีกลิ่นเหม็นนะ ก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีเนี่ย ตอนหลังเขาก็เลยคิด California Roll ออกมาเป็นแบบหนังกลับนั้นนะก็คือไม่เอาสาหร่ายมาหุ้มแหละแต่แอบเอาสาหร่ายใส่เข้าไปไว้ข้างใน นั่นเองนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็น California Roll มันถึงเป็น roll แบบหนังกลับแบบนั้นนะฮะเพราะว่าคนอเมริกันไม่ชอบทานสาหร่ายนะครับในยุคนั้นด้วยนะฮะในยุคนี้อาจจะทานกันได้แล้วแต่ในยุคนั้นไม่ได้นะ ก็เลยทำแบบนั้นนะ มันก็เลยยังมีสาหร่ายอยู่แต่ผมคิดว่าเขาอาจจะแค่ได้กลิ่นหรืออาจจะอะไรสักอย่างหนึ่ง ทีนี้มาดูส่วนผสมข้างในฮะ ข้างในเนี่ยปกติแล้วเนี่ยในปัจจุบันนี้ที่เรากินเนี่ยมันจะเป็นปูอัดนะฮะ แต่สมัยก่อนก็ใช้เป็นปูจริงๆนะฮะเป็นปูจริงๆอ่ะบางทีเป็น king crab ด้วยนะครับเป็นปูแบบ เนื้อแน่นๆเลยนะ แต่ว่าช่วงหลังที่เปลี่ยนมาเป็นปูอัดก็เพราะว่า1คือลด cost นะฮะ2คือบางทีเนี่ยมัน off season นะฮะ หามาไม่ได้นะครับจริงๆก็เลยต้องใช้ปูอัดแทน ส่วนอีกส่วนผสมหนึ่งก็คืออะโวคาโดนะ จริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีก่อนหน้านี้นะฮะ original เลยเนี่ยมันไม่ได้ใส่ด้วยกับอะโวคาโดนะฮะ มันใส่เป็นทูน่านะเป็นปลาทูน่านะ แต่ที่ตอนหลังเนี่ยถูกแทนที่มากลายเป็นอะโวคาโดเพราะว่ามันมีบางช่วงครับที่ ในสมัยนั้นเนี่ยเขา เป็นช่วง off season แล้วก็ทูน่าไม่เข้านะหรือว่าหาทูน่ามาใส่ยากนะ ก็เลยเอาอะโวคาโดมาใส่แทนนะนั่นคือเป็นเหตุผลที่ตอนนี้เนี่ยถ้า basic ของ California Roll เนี่ยจึง ผสมด้วย ปูอัดแล้วก็อะโวคาโดนะครับเป็น base นะครับ และนั่นคือ เหตุผลว่าทำไมมันถึงมีแคลิฟอร์เนียโรลนะครับส่วนเหตุผลที่ว่ามัน โด่งดังไปทั่วโลก